กระสอบเห็นไหม
หาโอ้แต่กระสอบ
ฮาวจือเอียะ
แต่กระสอบเป็นกระสอบทองนี่
ใช่กระสอบพอที่เห็นไหมในพิธีกงเต็กอะพี่เขาจะคนจะใส่เสื้อกระสอบเดิน
ห่าวจื่อเอี๊ยะ
ฮาวจือเอียะหมายถึงลูกกตัญญู
อ๋อคนจีนถึงต้องใส่ชุดกระสอบ
ท่านเป็น กระสอบใช่คือความกตัญญูแทนฮาวจือเอียะองค์นี้แหละแล้วก็จะมีถือโคมมาหน้าเหมือนกันเห็นไหม
อ่าฮะ
ก็ถือโคมท่านถือโคมไว้ในฮาวจือเอียะนี่คือเทพเจ้าเขาเรียกว่าเซตเซตเซตนรกเซตยมโลก
ก่อน ก่อนก่อนจะไปเซ็ตนรก บอกว่าที่เล่งนายยี่เล่งนายยี่ตรงเยาวราช
นี่มีครับฮาวจือเอียะมีเขาขอโชคลาภเป็นประจำอยู่ใต้ต้นโพเข้าไปปั๊บมุมทางซ้ายมือ พี่เดินเข้าไปก่อนเข้าพระอุโบสถทางซ้ายมือ จะมีรกๆอยู่ตรงนึงอ่ะพี่ไปหาเดี๋ยวฮาวจือเอียะเจอ
พี่ ใกล้กับที่จุดเซียมซีเห็นปะ
เออมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเตาเผากระดาษทางฝั่งซ้ายนั่นแหละฮาวจือเอียะอยู่ตรงถัดไปนั่นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค
วางอยู่กับพื้นถือถุงกระสอบอยู่ฮาวจือเอียะ
เราก็ไปขอโชคลาภได้เหมือนกัน
เขาก็ขอโชคลาภใช่ครับ
อ๋อ
คือคนจีนจะขอโชคลาภกับพระเซตนี้ก่อนมาเป็นยุคไฉฉิงเอียะ ไฉฉิงเอียะนี่คือราชวังเขาเขาขอ
โอเค อือหือ
ราชวังขอชาวบ้านไม่ได้ขอนะ
อ
โงโหลไฉชิงเนี่ยจะตั้งในพระบรมราชวัง
ื ม
ชาวบ้านจะขอแบบนี้ จะขอเซตแบบนี้
สุดยอด
ที่นี่ขาดขาดองค์หนึ่งซึ่งกำลังน่าจะเอามาอีกเร็วๆนี้คือกิมจือแป๊ะก็คือเจ้ากระทรวงการคลังนรก
<laughs>
ใช่ครับแต่ถ้าหมดทั้งมวลก็คือจะขึ้นกับพระกสิธิคัน เนี่ยทั้งหมดคือพระกสิธิคัน
อ๋อ
หรือตีจังอ้วง คือพระเหล่านี้
กสิติคัง
ตั้งมั่วๆไม่ได้ เพราะท่านคุมวิญญาณเยอะ
อ่าฮะ
คนไหว้คนบูชาบางคนก็จะป่วยเพราะธาตุเย็นสูง อย่างเงี้ยก็ต้องมีการตั้ง ปีจังอ้วงคอยคุม อีกทอดหนึ่ง
ธาตุทองนี่เป็นธาตุเย็นเหรอ
มันเป็นความเย็นพี่พี่ลองสัมผัสสิสัมผัสโลหะเย็นไหมล่ะ
เย็น
เออนั่นแหละมีความเย็น
อ๋อ
ครับ เย็นก็จะแทนเรื่องของโชคลาภแล้วก็เราก็เลยเอาลูกคิดมาให้ท่านคิด พร้อม
<laughs> อ๋อลูกคิดนี่คือเสริมให้ท่านเอง
เสริมให้ท่านให้ท่านคิด ให้ท่านคิดไหนมันก็มีเงินคนก็เอาเงินมาแนบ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 ไว้
อ๋อ อ๋อมีแบงค์ร้อย
ใช่คือท่านจะชอบแบบนี้เลยบอกว่าเป็นพระที่ชอบแบบนี้เลย
ชอบแบบนี้คือชอบยังไง
ชอบเนี่ยพวกชอบอาภรณ์ชอบเงิน
อ๋อ
ชอบ อย่างเงี้ย
ลื่นเริงลื่นเริมชอบเงิน
ลื่นเริงใช่ใช่บางที่เขาแถวไต้หวันเนาะเขาแก้บนอ่ะเขาเอาโคโยตี้ไปเต้นหน้าศาลเลยนะ ถ้าเป็นศาลท่านโดยตรงอ่ะแต่ผมคงไม่เอามาหรอกพี่ คือท่านชอบแนวนี้ ท่านเป็นพระแนวนี้ เหมือนคนเหมือนมนุษย์เนี่ยแหละ
เหมือนไอ้นี่เดี๋ยวนะ คนที่เราดูสมัยเด็กๆอะไรนะจิวแป๊ะทง
เท่าฮาโลกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ที่
จี้กงเหรอ
จี้กง
เออที่ชอบความความ
จี้กงคล้ายๆกันแต่จี้กงเป็นอรหันต์อันนี้เป็นเทพ
อ๋อ
จี้กงเป็นอรหันต์ครับอันนี้เป็นเทพ
อร อรหันต์กับเทพไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนครับอรหันต์สูงกว่าเทพล้อห่างล้อห่างสูงกว่าเซียง สิ่งเสียงสิ่งเสียงต่ำกว่าสิ่งเสียงต่ำกว่าละล้อห่างสูงกว่า
สุดยอดแล้วพี่ควรจะ ควรจะขอหรือควรจะบน
ได้ทั้งนั้นครับ แต่บนต้องพูดว่าบนต้องมาแก้ แก้โดยพลันนะใช้คำนี้เลย
แก้โดยพัน
ก็คือแก้โดยทันที แก้โดย
หมายความว่าถ้าได้ก็คือต้องมาทันที
ต้องแก้ใช่ครับจำข้ออ้างอย่าเยอะกับเจ้าชุดเซตแบบนี้
อ๋อพอด้วยที่เมื่อกี้บอกว่าท่านมาจากทางไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ถ้าเป็นเจ้าสัตว์แบบนี้ เนี่ย แล้วก็พอไหว้เสร็จก็จะมีประเพณีขันกระพวน ให้กงได้ยิน
สั่น สั่นกี่ที
ก็สั่นธรรมดาก็ขอเสร็จปั๊บพูดอะไรเสร็จก็ขอ แล้วก็บอกให้อากงได้ยิน โอ้ยอากงกันนะ อากงเหมือนกันอาเจ็ดอาแปด
อาเจ็ดอาแปดอากง
อาเจ็ดแปดยิงใช่ เรียกกันอากงอาม่าก็ได้นี่ก็อาม่า เป็นผู้หญิงก็อาม่าก็ได้เรียกได้หมด เรียกด้วยความเคารพแต่เราสั่นกระพวน พี่สังเกตไหมทำไมในพิธีกงติกเขาสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งตลอดเพราะเจ้าเราสั่นแบบนี้เขาชอบเขาชอบเสียงแบบนี้ เขาชอบแบบนี้ มันมีเสียงกระพวนเสียงกระดิ่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเสียงแบบนี้
อื
ครับ
ม
เป็นความเชื่อที่ชอบแบบนี้
ขอบคุณค่ะขอตัวไปขอพรก่อนนะจ๊ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ